ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
วันนี้เราจะเปิดรายการกันด้วยบทเพลงจากนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งอินดี้เจ้าของผลงานเพลงกว่าหนึ่งร้อยล้านวิวฮะปรีชาปัดภัยมากับเพลงกอดลมครับ
เย้
โอ้ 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 แนมเบิ่งฟ้าอวยไปไล่บ่คืนฝืนยืนเบิ่งคือบางคนจากจร คิดนำเจ้าจนหัวใจหำหอนคิดฮอดตอนยังหักกันคักแน่ ปานฟ้าและแหลกมือใจเจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหาฝนวนน้ำตาไหล เห็นแต่ห้อยหักที่ยังฟ้ากลางใจ เจ็บเกือบตายหักเจ้าหลายอายบ่สม ได้ยืนกอดลมแนมฟ้าทางเจ้าตั้งแต่แรงหอดเศร้าบอกคือเก่าจากเธอมันเปลี่ยนเวียนวนคือใจคนจากลาใจเจ้าคือจังฟ้า ปล่อยฝนมาใส่ใจอาย ได้ยืนกอดลมแนมฟ้าทางเจ้าตั้งแต่แรงหอดเศร้าบอกคือเก่าจากเธอมันเปลี่ยนเวียนวนคือใจคนจากลาใจเจ้าคือจังฟ้า ปล่อยฝนมาใส่ใจอายหนาวจนได้กอดลม หนาวจนได้กอดลมหนาวจนได้กอดลม หนาวจนได้กอดลม กอดลมแทนเจ้า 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 กอดลมแทนเจ้า
พี่ปรีชาปัดภัยครับ <laughs> เพลงนี้กอดลมเป็นเพลงที่กอดเอาไว้กับตัวเองนานมาก
กอดลมครับผม กอดลมนี่คือกอดตัวเองกอดตัวเองมาโดนโดนโดนอย่างเงี้ย
เออกอดตัวเอง เออเออไม่มีใครให้กอดก็กอดตัวเองไปก่อน
ใช่ครับกอดกอดตัวเอง
และเป็นเพลงที่กอดไว้อยู่ในอัลบั้มในในแฟ้มนานมากไปเสนอที่ไหนก็ยังไม่ผ่านนาที
ใช่ครับ
เออตอนแรกมันก็มันอาจจะหาเวลากับคนที่เหมาะไม่ได้ใช่ไหม
อ่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนตอนที่อ่าเรากำลังเรากำลังว่างจากโปรเจกต์อยู่ช่วงนั้นก็จะเป็นโควิดด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
ก็ มีหลายๆคน request มาว่าอยากจะฟังผมร้องเพลงคู่กับสารสักหนึ่งเพลงลองดูว่าร่องเสียงเราลักษณะการร้องเรามันคล้ายๆกันมากเราจะ
อ่า มันจะ
พอมา
พอมาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไง
พอมาอยู่ด้วยกันมันจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
เราก็เลย ชั่งใจอยู่ระยะหนึ่ง
ฮะ อืม
ล่วงเลยไปจนถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วเออไม่เป็นไรเราเอาเราเอามาทำดีกว่า
อ่าฮะ
ก็ก็เลยเป็นเพลงกอดลมที่ร้องคู่กับสารไว้
อ่าฮะสองคนนี้สนิทกันไปไหนไปด้วยกัน
ใช่ อ่ามีบางช่วงที่ว่างๆก็ จะเดินสายชอบชอบเตะฟุตบอล เตะฟุตบอลมีฟุตบอลการกุศลนั่นนี่เราก็จะไปก็ร่วมด้วยเวลาไปเงี้ยมันได้มีสัมพันธ์
อ๋อ
อีกอีกต่อหนึ่ง
อืม อีกต่อหนึ่ง
ใช่ครับ
สมมุติถ้าเกิดใครแบบว่าอินกับงานการกุศลแบบนี้บางทีไปเตะบอลต้องแบบเอาของไปบริจาคเอาอุปกรณ์กีฬาให้เด็กๆด้วยติดต่อทางไหนถ้าเกิดอยากจะร่วมบุญ
จริงๆก็ช่วงนี้ก็มี โครงการที่ที่จะทำอยู่ก็คือมอบเสื้อผ้าที่เป็นถ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับก็ก็จะขึ้นไปขึ้นดอยประมาณปลายปลายปีใครที่ติดตามอยู่ก็
อืม
ความเคลื่อนไหวทุกอย่างก็จะทำกันประมาณปลายปลายปีนะครับ
อืม วันนี้ยินดีด้วยกับกับโครงการดีๆแบบนี้ที่จะมีโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมบุญด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับใช่
พี่ปรีชาปัดภัยคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้ามาทำความรู้จักกับสาวน้อยผู้มีใจรักในเสียงเพลงคนนี้
ที่ชอบร้องเพลงเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังค่ะ เปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เขาเห็นว่าหนูร้องเพลงได้ เขาก็เลยไปฝากกับคุณครูไว้ค่ะ ส่วนใหญ่งานที่ไปประกวดก็จะเป็นงานงานวัดนะคะแบบงานประจำปีอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่หนูภูมิใจที่สุดก็คือเข้าชิงถ้วยพระราชทานสี่คนสุดท้ายค่ะ แล้วก็ได้รางวัลชมเชย